นะครับ ตอนนี้ มาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์เครื่องมือของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็อยู่กับอาจารย์วิชานะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาเราดูเครื่องมือ LC-MS ใช่ไหมครับ
ครับใช่แล้วครับ
ครับ ในห้องนี้มีอะไรมีเครื่องอะไรบ้างครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องLCMS MS นะครับ ที่ใช้ตัว Mass Analyzer เป็น Triple Quadrupole นะครับ ก็จะเป็น ตัว LCMS MS ที่มีประสิทธิภาพในการวัดปริมาณของสารที่มี detection limit ค่อนข้างต่ำมากนะครับ ระดับนาโนกรัมได้เลยนะครับ ก็สำหรับเครื่องนี้นะครับ ปกติเราก็จะเน้นทางด้านงานของquantitative analysis นะครับ โดยเฉพาะงานลักษณะที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากจะวัดปริมาณของสารอะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้ในการวัดปริมาณได้นะครับ ก็ผมขออนุญาตพาไปที่ตัวถัดไปนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทางศูนย์เครื่องมือได้มานะครับ ก็จะเป็นLC Q-TOF นะครับ หรือว่า Liquid Chromatography ที่มี Mass Analyzer เป็นQuadrupole Time of Flight นะครับ เจ้าเครื่องนี้จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นตัว mass ที่สามารถวัด ความละเอียดของน้ำหนักของโมเลกุลของสารเนี่ยได้ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น High Resolution Mass Spectrometry นะครับ ซึ่งประโยชน์ของเขาก็คือมันจะเหมาะมากกับการวิเคราะห์งานทางด้าน qualitative analysis นะครับ ก็คือสมมุติถ้าเรา สนใจในแง่ที่ว่ามันมีสารชนิดอะไรมากกว่าปริมาณเนี่ยเครื่องนี้จะตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ เนื่องจากว่าการวิเคราะห์ทางด้าน qualitative เนี่ยมันต้องการความแม่นยำในการวัด น้ำหนักของโมเลกุลของสารที่เป็นเราเน้นที่ตรงนั้นเป็นกรณีพิเศษนะครับ เมื่อเทียบกับ library นะครับ สำหรับเครื่องถัดไปก็จะเป็น จริงๆแล้วก็เป็นตระกูล High Resolution Mass Spec เหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ เดิมทีเดียวเนี่ยเป็นเครื่องที่ จะเน้นกับงานทางด้าน โปรตีนด้วยนะครับ เนื่องจากว่าระบบ system ของเขาเนี่ยมันจะต่อกับ Nano LC นะครับแต่ว่าทางงานทางด้านโปรตีนเนี่ย ก็จะมีอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่างานทางด้านการวิเคราะห์ ชนิดหรือ confirm mass ของสาร โดยเฉพาะพวกสารสังเคราะห์หรือสารสกัดที่เป็น pure compound ก็จะนำมาใช้กับเครื่องนี้นะครับ กล่าวโดยสรุปก็คือสำหรับที่ศูนย์เครื่องมือของเรานะครับ ก็จะมีเครื่องมือทางด้าน mass spectrometry ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ที่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ทั้ง quantitative แล้วก็ qualitative นะครับ ถ้าทางหน่วยงานใดมีความสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ศูนย์เครื่องมือคณะวิทยาศาสตร์ได้ครับ
ที่ศูนย์เครื่องมือคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็คือเข้ามาที่เว็บเพจได้เลย
มีเว็บไซต์นะครับ www.sec.sci.ku.ac.th ครับผม
โอเคครับถ้าสนใจอย่าลืมมาใช้นะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ